เจอกันอีกแล้วนะครับกับ VALLERRET Photography Glove นะครับเพื่อนๆที่อยู่ในมือผมคือถุงมือสำหรับช่างภาพโดยเฉพาะเลยครับ ชื่อรุ่นเขาคือตัว Skadi LRS นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่นะเพื่อนๆ คราวที่แล้วเนี่ยผมแนะนำรุ่นนี้ไปนะครับ Tinden ซึ่งรองรับอากาศหนาวอยู่ที่ลบยี่สิบห้านะครับ ตัวนี้เหมือนกันครับ ก็รองรับอากาศหนาวที่ลบยี่สิบห้าเหมือนกัน ทีนี้มันต่างกันยังไงเพื่อนๆ ตัว Tinden เนี่ยเขาออกแบบมาให้เราสามารถควบคุมนิ้วทั้งหมดได้เลยนะครับ ทั้ง ห้า นิ้ว โดยที่ตัวถุงมือเนี่ยออกแบบให้เราสามารถสวมนิ้วได้เลยนะครับ แต่ว่าตัว Skadi LRS เนี่ยเขาออกแบบมาคล้ายถุงมือนวมนะครับ เพื่อป้องกัน สี่ นิ้วของเรานะครับ ตัวนี้จุดประสงค์ในการใช้งานคือถ้าเพื่อนๆต้องคิดว่าที่ที่เราไปเนี่ยหิมะมันเยอะมากนะครับ ตัวนี้เหมาะมากครับสำหรับการที่เราต้องแบบจับหิมะหรือว่าลุยหิมะต่างๆ เพราะมันจะเป็นลักษณะคล้ายถุงมือนวมนะครับ แต่มันจะมีข้อดีและข้อเสียในการทำงาน เพราะมันเป็นถุงมือนวมเนี่ยมันควบคุมอะไรลำบากถูกไหมครับ เพราะตัวมือมันจะอยู่ในถุงแบบนี้ ลักษณะแบบนี้ แต่เขามีซิปตรงนี้มาให้เพื่อนๆ ออกมาครึ่งหนึ่งเพื่ออะไรครับ เพราะว่านี่เลยครับภายในเขาเนี่ยจะมีถุงมืออีกถุงมือหนึ่งนะครับ ถุงมือเนี่ยเป็นถุงมือกันหนาวแน่นอนครับ มันจะเป็นถุงมือที่สองชั้นอยู่ในนี้นะครับ โดยที่ถุงมือตัวเล็กเนี่ยมันจะทำหน้าที่หยิบจับอะไรต่างๆ เขาจะใส่ไว้ในตัว Skadi ตัวนี้ครับ เวลาเราใช้งานนะครับ เพื่อนๆก็เอาตัวนี้ออกมาก่อน ผมก็จะใส่ถุงมือตัวเล็กแบบนี้เข้าไปก่อน นี่เลยครับ เห็นไหมครับ ถ้าเราเทียบกันนะ ถุงมือตัวนี้มันจะไม่หนาเท่า ถูกไหมครับ แต่ว่ามันยังกันเรื่องของตัวอุณหภูมิความหนาวได้อยู่นะครับ โดยที่ตัวนี้เขาสามารถทัชสกรีนที่ปลายนิ้วเราได้ ตัวนี้เปิดออกไม่ได้ที่ปลายนิ้วตรงถุงมือภายในนะครับ มีตัวกันลื่นอยู่นะครับ non slip แบบนี้นะครับ ทีนี้การใช้งานเนี่ย พอเราใส่ถุงมือนี้เข้าไป เราค่อยใส่ตัวถุงมือนวมเข้าไปแบบนี้ครับ ถ้าเพื่อนๆต้องการจะใช้งานนะครับ เวลาเราลุยหิมะเนี่ยบางทีเราต้องไปทั้งถุงมือแบบนี้นะครับ บางทีการหยิบจับอาจจะไม่สะดวก แต่ว่ามันช่วยป้องกันเรื่องอากาศหนาว แล้วก็ตัวหิมะที่มันเข้ามาเป็นปริมาณมากนะครับ ด้านนอกนะครับ ซึ่งเขากันอากาศหนาวอยู่แล้วนะครับ ตรงกลางนะครับเป็น Thinsulate นะครับ ป้องกันอากาศเข้านะครับ ที่อากาศหนาวภายนอกไม่สามารถเข้ามาได้นะครับ แล้วก็รักษาอุณหภูมิความอุ่นภายในไม่ให้ออกไปด้วยนะครับ เพื่อนๆมีถุงมือที่อยู่ภายในแบบนี้แล้วนะครับ แล้วก็ยังมีตัว glove ที่เป็นถุงมือนวมที่อยู่ด้านนอกในการใช้งาน ก็จะสามารถกันอุณหภูมิหนาวติดลบได้ถึงลบยี่สิบห้าองศานะครับ ผมมองว่าตัวนี้เป็นอีกทางเลือกหนึ่งในการใช้งานให้สะดวกมากขึ้น แน่นอนครับ เดี๋ยวผมให้ดูว่าการทำงานมันแตกต่างกันยังไง สังเกตไหมครับ ตัวแรกเลยนะครับ บริเวณที่ปลายถุงมือเขาเนี่ยไม่ใช่ jersey cuff แบบนี้เห็นไหมครับ ตัวนี้เขาจะมีสายรัดมาให้ สายรัดนี้เพื่อนๆอาจจะงงนะครับ มันคืออะไร จริงๆมันไว้คล้องมือ ด้วยความที่เราจะต้องถอดถุงมือออกบ่อยๆเนี่ยครับ เขามีตัวคล้องไว้แบบนี้เพื่อป้องกันว่าถุงมือเราจะหล่นหายนั่นเองครับ ทีนี้เราก็ใส่ถุงมือเราเข้าไปแบบนี้ครับ แบบนี้เลยครับ แล้วเราก็จะมีตัวรัดนะครับเพื่อป้องกันอากาศเข้าไปแบบนี้ครับ เวลาเราใช้งานเราก็จะใส่เสื้อกันหนาวคลุมไปอีกทีนึงนะครับ เวลาหยิบจับเนี่ยต้องบอกว่าอาจจะไม่สะดวกเท่ากับตัว Tinden นะครับ แต่ว่ามันยังกันหิมะที่ปริมาณมากๆเนี่ยดังนั้นตัวนี้การใช้งานจะแตกต่างกัน แต่ที่สำคัญตัวนี้เหมือนเดิมครับ เราสามารถถอดปลายนิ้วได้แบบนี้ครับเพื่อนๆ แต่พอถอดปลายนิ้วมาปั๊บ เราจะเจอกับถุงมือที่เราใส่ไว้ก่อนหน้านี้ มันยังคง touch screen ได้นะครับ หยิบจับได้สะดวกเหมือนเดิม ถึงแม้จะไม่เจอกับเนื้อเราโดยตรงนะครับ ส่วนด้านบนล่ะ เขาเปิดได้ครึ่งหนึ่งเพื่อนๆ เปิดได้แบบนี้ เราก็ค่อยถอดถุงมือมาแบบนี้ เหมือนกันเลยครับ ทุกรุ่นของตัว VALLERRET Photography Glove นะครับ ทุกตัวของ VALLERRET มีตัวนี้เหมือนกันครับ คือช่องเก็บ Memory Card นะครับที่ตัวถุงมือเลยจะมีทั้งสองข้างนะครับเพื่อนๆ นอกจากตรงนี้มันจะสามารถเก็บ Memory Card ได้แล้ว มันยังเก็บถุงร้อนได้ด้วยครับ เพื่อนๆสามารถซื้อถุงร้อนเป็นแผ่นนะครับ ใส่เข้าไปนะครับ มันจะช่วยเพิ่มความอุ่นเข้ากับตัวมือเราได้ด้วยนะครับ ตัวนี้เหมือนทุกรุ่นที่ผมบอกไปคือ เขาจะมีโลโก้นะครับของ VALLERRET อยู่แบบนี้ อย่าตัดทิ้งนะครับเพื่อนๆ มันไม่ใช่โลโก้ของแบรนด์อย่างเดียว มันคือกุญแจไขขาตั้งกล้องนะครับ แล้วเขายังคงออกแบบมาอย่างใส่ใจนะเพื่อนๆ นี่เลยครับ เวลาเพื่อนๆเอานิ้วมือออกมาแบบนี้ใช่ไหมบางทีเนี่ยมันไม่ถนัดถูกไหมครับเพื่อนๆ เพื่อนๆเห็นปุ่มตรงนี้ไหมเนี่ยปุ่มตรงนี้กับปุ่มตรงนี้จริงๆเขาออกแบบมานะ ให้เราสามารถที่จะล็อกมันไว้ด้วยกันแบบนี้ครับ เท่ากับเพื่อนๆไม่ต้องคอยมานั่งจับแล้วครับ เพราะว่ามัน ถูกล็อกให้อยู่ใน position ที่เราสามารถทำงานได้สะดวก ซิปตรงนี้ก็ยังเป็นคงซิปกันน้ำนะครับ เพื่อนๆสามารถใช้งานได้สะดวกยิ่งขึ้นนะครับ หมดห่วงครับ ลุยได้ทุกสภาพอากาศนะครับเพื่อนๆ และนอกจากนั้นอย่างที่ผมบอกคือของตัว Skadi LRS รุ่นใหม่นะครับเขาจะออกแบบมาเป็นห่วงคล้องแบบนี้นะครับ ซึ่งเขาจะมีจุดให้คล้องอยู่นะครับ เวลาเราใช้งานเสร็จแล้วเนี่ยเราก็สามารถถอดเก็บนะครับ เก็บไว้เป็นคู่ได้รับรองไม่หายครับ ส่วนอีก trick หนึ่งนะครับสำหรับเพื่อนๆเนี่ยที่ต้องการถ่ายวิดีโอในที่หนาวๆนะครับ ตัว Skadi LRS เนี่ยเขาออกแบบมาโดยเฉพาะเลยครับ ด้วยการที่เราออกแบบให้เปิดมือได้แบบนี้ถูกไหมครับ เราสามารถใช้ตัวมือของเราเนี่ยครับจับ grip ต่างๆนะครับได้สะดวกมากขึ้นนะครับ การถ่ายวิดีโอคือการที่เราต้องโฮแฮนด์เราเนี่ยให้นิ่งตลอดเวลาดังนั้นเนี่ยตัวนี้เขาจึงออกแบบให้ออกมาได้ สี่ นิ้วแบบนี้ครับ ส่วนการใช้งานอื่นๆนะครับก็ไม่ต้องห่วงนะครับ เวลาเพื่อนๆถอดถุงมือออกมาเนี่ยในการหยิบจับต่างๆเนี่ยมันยังมีตัวห้อยแบบนี้อยู่ก็ไม่ต้องกังวลนะครับ เราสามารถใช้งานได้สะดวกเต็มที่ในกับทุกทริปในการเดินทางเลยครับ สามารถติดต่อมาได้เลยนะครับที่ Camera Maker ครับผม หรือ ไลน์ ไอ ดี นะครับ at Camera Maker ครับ